สวัสดีครับ อยู่กับช่อง Ad B&T นะครับ นี่นะฮะ วันนี้มาอยู่กันที่ ทีมงานเฮตึก6ล้อลากพ่วงฮะนี่ตัวแรงเลย235 6ล้อลากพ่วงครับ คันนี้ชนเกียร์อีตันนะทุกคน กับล้อ ยางใหญ่ๆครับ 122.5 ยางพันร้อยประมาณนั้น ยางพันนะถ้าจำไม่ผิด 11R ยาง1,100นั่นแหละ ร้อยใหญ่นี่เหมาะกับการลุยๆมากๆครับ ลุยๆนี่ต้องร้อยใหญ่เลย ตั้งลำก่อนครับ เกียร์ตันนะทุกคนคันนี้นะ คันนี้เขาลงเกียร์ตันมาแล้วแล้วก็ต่อระบบลากลูก ใครตามมาครับเนี่ย อ๋อ นี่เดี๋ยวพี่ตาต้าตามมา210อ๋อ เอาเพิ่งตักนะโอ้ยหนังกันแล้ว เหรอ ขอด่วนอยู่ผมเที่ยว ลูกดังซิ่งครับ พลัง JO8C ครับปั๊มสาย ดันนิ่งๆเลยยิ่งได้ชนกับเกียร์อีตันนะทุกคน อีตันอันนี้ผมก็จำรอบไม่ได้ว่ารอบเท่าไหร่ ลูกรังนะครับลูกรังถม เดี๋ยวแต่บ้านลีก็จะประมาณเนี้ยลูกรังบ่อลูกรังบ่อหินผุมาเนี่ยนะ บาลีส่วนใหญ่จะเป็นบ่อลูกรังบ่อทรายบ่อหินนะครับ เพชรบุรีเหมือนกันถ้าบ่อดินก็ทางนครปฐมทางนู้น ทางบางเลนดอนตูมบ้านหลวงทางนู้นก็จะเป็นบ่อดินละ ตามสภาพ ภูมิประเทศกันไปนะ ยาง1,100นะครับทุกคน B5 11R 25 FF1J ครับ รหัสนี้ก็จะเป็นรหัส6ล้อใหญ่แท้โรงงานมากับเครื่อง JO8C ประมาณ210แต่อันนี้เฮียตึกน่าจะยกเครื่องโบแท้ใส่ อันนี้235ป่ะพี่หรือว่า24 24อ๋อ24ปั๊มสาย24เกตันนะครับ FF1J 220แรงม้าครับ กระบะเปียกบ้านโป่งอ๋อทำลายก็ลายเดียวกันเลย โอ้รอมาช้าเลยนะ เดินได้ช้านิ่งๆเลย แรงเหลือๆเลยโอ้โห โอ้โหไปให้สุดครับ ถอยให้สุดเลย ฟาดกันแบบ ลั่นๆเลย วันนี้วิ่งกัน6พ่วงนะครับวันนี้ โอ้ เย้ ร้อย วันหนึ่งประมาณกี่เที่ยวครับเนี่ย วันหนึ่งประมาณกี่เที่ยวครับ
5 พ่วง6 พ่วงครับแล้วแต่รถติดไม่ติด
อ๋อติดคิวที่บอนะ ประมาณนี้ครับ เนี่ย เดี๋ยวรอชมพวกต่อไปครับ พวกต่อไปนี่ก็ พี่ตาต้านะ โอเคเดี๋ยวรอชมกัน